มาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านนะครับ เรามาวุ่นวายในร้านพี่อ้อยนะครับ
อยู่กับบรรยากาศร้อนๆ เย็นสบายค่ะตรงนี้มีลมเบา
เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์กันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ดูออเดอร์ไหนบ้างนะครับ จากเมนูที่ลูกค้าสั่งมา
ๆโอ้ยก
นะครับ ตะโกนทักพี่อ้อยเหมือนตกใจ อันนี้มี เมนู กาแฟด้วยนะนี่
โอเลี้ยง
อ๋อโอเลี้ยง โอเลี้ยงนี่หลายท่านมาสั่งแล้วก็จะชอบใจนะครับ โดยเฉพาะ ที่เป็นยกล้อด้วยนะครับ ยกล้อนี่ก็จะออกมันๆนะครับ เคยกินด้วย
อยากกินผสมนมหน่อยๆก็ทิ่มนมลงไปนะคะ
อร่อยนะครับ ครับ พี่อ้อยน่าจะไปกดกาแฟนะ เดี๋ยวรอพี่อ้อยไปกดกาแฟสดสักครู่นะครับ อ๋อ ดูออเดอร์ สมุดจิ๋วพี่อ้อย เมนูนี้น่าจะเป็นโทรสั่งนะครับ
ใช่จ้า
โทรสั่งตาม คิวตามออเดอร์ไป มาแล้วเมนูกาแฟสด
เก็บกาแฟก่อน อากาศร้อนๆเราก็แก้ด้วยเย็นๆนะก็คือน้ำปั่นนั่นเอง ไหนคะ ค่ะรับค่ะ อันนี้ปั่นทั้งสี่แก้วเลยนะคะ
โอ้โห ปั่นทั้ง4แก้วเลย เป็นคนละเมนูด้วยนี่ มีชาเขียว
ก็ไม่ใช่ปั่นสาม
เอา1,300
ปั่นสามปั่นสาม
มีชาเขียว มีโอเลี้ยง นี่อะไร นมสดหรือเปล่า นะครับ ไม่นมสดก็โกโก้ละอะ <laughs> กลัวไม่ว่าจะสับขาหลอก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเมนูกาแฟสดนะครับ
โอเลี้ยงนะคะ ชาเขียวปั่นก่อนเลย
อากาศช่วงนี้ก็อบอ้าวนะครับ
เย็น
สักแก้วนะครับ สดชื่นดี ชาเขียวปั่น ยื่นกล้องใกล้ๆไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะทิ่มหน้าพี่อ้อย
เจ้าแบบ
<laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยจะเกี่ยว
หวานมันอร่อยชื่นใจนะ
ชาเขียว ลมเย็นๆพัดมา อืม อันนี้กาแฟสดอะไรพี่อ้อย
เอสเปรสโซ่
อ๋อเอสเปรสโซ่ ออเดอร์เข้าอีกแล้ว
โกวิชาค่ะ เปิดอยู่จ้า มีอยู่ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า พี่ป๊อปกินอะไรไหมคะ กินอะไรสั่งนะ
เดี๋ยวให้พี่อ้อยทำออเดอร์ให้ลูกค้าเสร็จก่อน
เสร็จนี่คือเก็บเลยนะคะ
ผมว่า ขอแทรกคิวหน่อย เนี่ยกำลังยืนดูอยู่ว่าพี่อ้อยทำเมนูอะไรบ้างเนี่ย แล้วเราก็จะกินตามลูกค้าพี่อ้อย
เอสเปรสโซ่ปั่นสักแก้วไหมพี่ป๊อป
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ผมกินกาแฟสดไม่ได้นะครับ
เนี่ยค่ะ น่าอร่อยนะ
อืม โอ้ เอสเปรสโซ่ปั่นแล้วก็ชาเขียวปั่นนะครับ แต่เมนูนั้นก็น่าสนใจนะพี่อ้อยมาละ
คอฟฟี่ชาค่ะ
CoffeeChaCafe ครับ รับสายตลอดเลย
จ้า
ออเดอร์เข้า
นมสดเย็นหนึ่งนมน้ำผึ้งเย็นหนึ่งค่ะ บีบบีบบีบบ่ค่ะสองแก้วนี้หรือว่าบีบแต่นมสด จ้าได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ระหว่างที่พี่อ้อยรวบรวมเมนูนะครับ เรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ นี่พี่อ้อยจัดร้านแบบนี้ น่ารักน่ารักนะครับ ร้านพี่อ้อยนะครับ เนี่ยก็จะเห็นนะครับ บางทีแกก็จะจำเมนูราคาแกไม่ได้หรอครับ ก็ต้องมา <laughs> ดูป้ายเมนูตัวเองว่าราคากี่บาทนะครับ ร้านพี่อ้อยมีบริการจัดส่งฟู้ดแพนด้านะครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ป้ายร้านอยู่ด้านข้างก็มี ต่อกันเลย
เดี๋ยว สองแก้วนี้ขอปิดก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวละลายเร็วอากาศรุนแรงนิดนึง
ต้องฟีดรอลูกค้าไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
อากาศ จะทำให้น้ำมันละลายเร็ว ช่วงนี้อากาศจะอบอ้าว
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าจะหยิบหลอดช่วย นั่น เป็นเมนูโกโก้นะครับ เราต้องสุ่มๆไปก่อนนะครับ <laughs> ไม่นมสดก็โกโก้ละ เป็นเมนูโกโก้ไป เพราะว่าพี่อ้อยจะชอบใส่ผงโกโก้ เป็นส่วนผสมสุดท้ายนะครับ พี่อ้อยจะว่า ทำแบบนี้แล้วมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติโกโก้ที่ยังไงล่ะ ที่เข้มข้นขึ้นนะครับ พี่อ้อยขำเวลาผมพูดผิด เอ๊ะพี่อ้อยยังไม่ชินใช่ไหม <laughs> ผมชินตัวเองแล้วนะพี่อ้อย <laughs> ผมแก้วคอฟฟี่ชานะครับ แก้วแบรนด์จากทางร้านพี่อ้อยเลย ในแก้วนี้ก็จะมีเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ชื่อ Facebook Fanpage นะครับ ไปกดติดตามนะครับ เผื่อพี่อ้อยจะอัปเดตเมนูใหม่ๆ หรือเรื่องราวต่างๆนะครับ สามารถติดตามพี่อ้อยเพิ่มเติมได้ที่เพจ CoffeeChaCafe นะครับ นี่ พี่อ้อยทำ น้ำโค้กให้กินนะครับ
สงสารตากล้อง
เย็นสดชื่นเลย พี่อ้อยสงสาร <laughs> ยืนร้อน
ใช่ทำซอสที่นันทนาการ
เดี๋ยววันนี้เราดูยาวๆกันเลยนะครับ ภาพมาไหนดีครับ
ไม่จ้า
โทรเอาที่โทรมาสั่งไว้ค่ะ
โทรสั่งแล้ว
อ๋อที่โทรมาสั่ง พี่อ้อยได้เลยยังพี่อ้อย
กี่แก้วนะคะ
สี่แก้วค่ะ
แก้ว
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กำลังทำรัวๆนี่ก็น่าจะเป็นโอเลี้ยงยกล้อนะฮะ นี่สีโอเลี้ยง สีก็จะดำปึ๊ดเลย แต่อร่อยนะครับ ใครกินกาแฟไม่ค่อยได้ก็แนะนำเมนูนี้เลย โอเลี้ยงยกล้อ
ก็นึกว่าเจ้าเดียวกัน ก็ลงเอาใส่กันไป
อันนี้เป็นนมสดน้ำผึ้ง นี่ถ่ายไปต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์หลักนะครับ ที่ทำให้ช่อง It's GOLF อยู่ได้นะครับ ก็คือ นี่นะครับ <laughs> ร้านพี่อ้อยCoffeeChaCafe นะครับ <laughs> กับน้ำอัดลมนะครับ สดชื่นสดชื่นนะครับ ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะครับ
ดี
<laughs> นี่ นมสดน้ำผึ้ง เย็นนะครับ เมนูนี้อยากให้ลองด้วยนะครับ เพราะว่า มีความหอมของน้ำผึ้งนะครับ อ่อนๆนะครับ
หอมมาก ใส่ปิด
พี่อ้อยเริ่มจัดโต๊ะไม่ทันแล้วตอนนี้ เคาน์เตอร์เริ่มเต็ม
อันนี้จะเป็นวี
แก้วนี้จะมีวีฟนะครับ เดี๋ยวรอวิปพี่อ้อย
เมื่อกี้พี่ก๊อฟว่าอะไรนะพี่นันทนาการเลยนะ โอ้ยภาษา
ภาษาอันอลังการ <laughs> เมนู
โกโก้
สีชมพูมาแล้ว
คือ
นมเย็น
ถูกต้องค่ะ
นะครับ เมนูนี้เนี่ยผมทานบ่อยพี่อ้อยซื้อกินพี่อ้อยบ่อย เมนูนมเย็น รสชาตินมเย็นพี่อ้อยนี่ก็จะออกหวานหอมนะครับ แต่ละเมนูที่พี่อ้อยทำนะครับ แต่ละแก้วก็จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เช่นชาเขียวพี่อ้อยอย่างนี้ก็จะ หอมกลิ่นชาเขียวมาก่อนเลย
แก้วนี้ ขออนุญาตนะ
แล้วก็จะได้รสชาติชาเขียวแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็ มีความ มันแล้วก็หวานตามมา คืออร่อยมากนะครับ
ที่สุดค่ะ นมเย็น วันนี้พี่อ้อยแบบ ยกให้เลยจริงๆ แค่เห็นก็เย็นสดชื่นนะคะ เมนูนี้
แค่เห็นก็อยากกินแล้วนะครับ
ใช่
เมนูนมเย็น เนี่ยเห็นไหมกลิ่นข้าวหอมมาเลยนะพี่อ้อย ขนาดว่าผมยืนอยู่ไกลๆนะครับกลิ่นนมเย็นหอม หวานนะครับสดชื่นดี หวานกำลังดี
อร่อยนะคะ
แก้วนี้30 บาทนะครับสำหรับเมนู
ใช่แล้ว
ปั่นนะครับ พี่อ้อยไปฟิตไว้อีกนะครับรอลูกค้ามารับ
วันนี้แม่ค่ะ หมูปากหมูเอียง ชมพู2โกโก้บุก1นะคะ เหลือโกโก้บุกด้วย
กลิ่นหอมใหม่ละ
เหมือนเดิมค่ะ
นมเย็น
เพราะว่าสูตรเดิมแบบเดิมอร่อยเหมือนเดิม อีกเจ้าหนึ่ง ก็มาต่อกันร้านเจ้าเดียวกัน
โกโก้ปั่น ต้องดึงกล้องเข้ากล้องออกให้ดีนะเดี๋ยวจะชนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้แค่นี้มีบุกมุกด้วย นี่เสร็จแล้ว โกโก้ปั่นบุกมุก
789 95บาท
ครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ พี่อ้อยไปเคลียร์ออเดอร์ต่อเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับพี่อ้อย